สวัสดีครับวันนี้ขับรถมาเที่ยวสิงห์บุรีเมืองที่อากาศดีรถไม่เยอะวัดสวยๆเยอะแล้วก็มีร้านอาหารที่อร่อยแต่คนไม่ค่อยรู้นะครับนอกจากปลาช่อนแล้วเนี่ยก็ยังมีของดีอีกมากมายเลยนะครับร้านนี้เป็นร้านที่พี่ๆแฟนเพจแนะนำกันเข้ามาชื่อร้านบ้านบอยเป็นร้านเล็กๆนะครับการเดินทางจากถนนสายเอเชียเลี้ยวเข้าสิงห์บุรีขับตรงมาก็จะเจอแยกม่วงหมู่เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับต่อไปอีกประมาณห้ากิโลนิดๆนะครับพอข้ามสะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งที่สี่แยกวัดสว่างอารมณ์แล้วก็ขับต่อไปอีกประมาณโลหน่อยๆก็ถึงร้านแล้วแหละครับสังเกตป้ายร้านดีๆนะเลี้ยวเข้าไปในบ้านได้เลยบรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยครับบ้านๆครับขายในบ้านครัวอยู่หน้าบ้านส่วนโต๊ะนั่งเนี่ยก็จะอยู่ใต้ถุนบ้านครับคือเขาจะเปิดบ้านทำเป็นร้านอาหารเลยครับมีลูกค้าประจำที่เป็นข้าราชการเยอะนะครับมาอุดหนุนกันเนี่ยครับบรรยากาศเหมือนมาพักโฮมสเตย์เลยนะครับมันร่มรื่นดีหลังร้านก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับแหล่งที่มาของวัตถุดิบของปลาแม่น้ำที่นี่แหละครับคนนี้คือคุณแม่สมคิดเจ้าของร้านครับอายุก็เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วเมื่อก่อนเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งเล็กๆนะครับแล้วก็ขยับขยายมาขายอาหารไทยพื้นบ้านทั่วไปมีวัตถุดิบพวกปลาแม่น้ำต่างๆสูตรพริกแกงนี่ก็ต้องทำเองแหละครับไม่กล้าซื้อจากที่ไหนแม่บอกกลัวไม่อร่อยครับถ้าทำเองมันก็จะถึงเครื่องมากกว่าอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปครับทำทีนึงก็เป็นสิบ สิบโลเลยทำขายที่ร้านเท่านั้นนะครับคุณแม่นี่แข็งแรงมากยังขับมอเตอร์ไซค์ได้อยู่นะครับแล้วก็บางทีเนี่ยก็จะทำกับข้าวเองด้วยคล่องแคล่วว่องไวฝีมือการทำอาหารไม่เป็นสองรองใครในสิงห์บุรีเลยครับกวาดรางวัลมาเยอะแยะแล้วด้วยเอาละครับมาดูเมนูอาหารกันดีกว่าร้านนี้จะเด่นเรื่องปลาแม่น้ำสดๆนะครับปลาแต่ละชนิดก็จะมีเป็นบางวันอย่างวันนี้ก็จะมีปลาบึกปลาคังปลาเนื้ออ่อนปลาปีกไก่ปลาเทโพปลาสังกวาดสำหรับเมนูแรกที่สั่งมาก็จะเป็นกุ้งฝอยทอดกรอบนะครับโอ้โหกุ้งฝอยทำไมตัวมันไม่ฝอยเลยเลยครับเนี่ยตัวใหญ่มากสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือเขาจะเอามาผสมกับพริกแกงนะครับปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็จะใส่แป้งทอดกรอบจากนั้นก็จะนำไปทอดจนกรอบเลยสีสวยมากไม่ใช่กุ้งแพนะครับเขาไม่ได้เน้นเป็นแพเขาจะมาเป็นหยุมๆแบบนี้แหละครับกรอบอร่อยสะใจดีครับรสชาติไม่ต้องจิ้มอะไรเลยจานนี้แปดสิบบาทแล้วก็เมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาร้าสับสูตรป้าสมคิดที่เขาขายกันมานานเกือบสี่สิบปีแล้วครับเป็นปลาร้าสับรวมกับสมุนไพรสดรสชาติดีกลิ่นปลาร้าไม่แรงมากแล้วก็สับละเอียดแบบไม่มีก้างรบกวนเสร็จแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดต่างๆนะครับมีดอกชมจันทร์มีใบคลูอันนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะแล้วก็มีมะเขือแตงกวามีสายบัวมียอดมะตูมแขกนะครับผักสดพวกนี้แหละกินกับปลาร้าสับแล้วสุดยอดมากครับราคาชุดละแปดสิบบาทต่อมาเป็นต้มยำปลาช่อนครับมาสิงห์บุรีก็ต้องกินปลาช่อนเป็นปลาเศรษฐกิจของที่นี่เลยครับต้มยำปลาช่อนน้ำใสรสจัดจ้านมีกลิ่นหอมเครื่องต้มยำแล้วก็มีความเผ็ดจากพริกสดพริกแห้งผสมกันเนื้อปลาช่อนไม่ต้องพูดถึงครับดีอยู่แล้วหม้อนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจานต่อมาเป็นกบสับผัดเผ็ดครับเขาจะมีให้เลือกว่าจะเอากบสับหรือกบทอดนะครับเราเลือกเป็นกบสับเพราะว่าเขาจะสับละเอียดเลยมันก็จะกินง่ายดีพี่เขาบอกว่าจะใส่ผักอะไรก็ได้ครับมีอะไรก็ใส่อันนั้นแหละแต่ออกมาแล้วรับรองว่าเผ็ดดุดันกินแล้วส่างเมาเลยครับจานนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองแต่อย่าลืมสั่งเครื่องดื่มเย็นๆมากินคู่กันนะครับเมนูกับแกล้มอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นปลาดุกฟูผัดขี้เมาครับวิธีทำก็คือเขาจะเอาปลาดุกย่างมาสับละเอียดเลยจากนั้นก็จะไปทอดเหมือนทำยำปลาดุกฟูครับแล้วก็มาผัดขี้เมาแห้งๆใส่กระชายมะเขือยาวถั่วฝักยาวนี่ก็อร่อยครับแปลกดีไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเข้าท่าเลยครับจานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกันด้วยแกงป่าครับเมนูแกงป่าก็จะใส่ปลาอะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้อยากกินแกงป่าไก่บ้านครับอยากซดน้ำแกงป่าร ร้อนๆรสชาติก็เผ็ดร้อนหอมกระชายเนื้อไก่แน่นหนังหนึบดีครับถ้วยนี้หนึ่งร้อยบาทจานต่อมาเป็นชูชีปลาสังกวาดครับวันนี้เขาได้ปลาสังกวาดสดๆมาจริงๆแล้วปลาสังกวาดเมื่อก่อนเนี่ยเป็นปลาราคาถูกที่คนไทยไม่ค่อยนิยมกินกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มถามหากันแล้วครับเพราะว่าเอามาทำดีๆเนื้อมันอร่อยนะครับเนื้อนุ่มเลยคนอีสานจะเรียกปลายอนครับเอามาย่างร้อนๆเนื้อนุ่มมากแต่วันนี้อยากกินแกงฉู่ฉี่แห้งแบบโบราณไม่ใส่กะทินะครับไม่ผิดหวังเลยพริกแกงคุณแม่ไว้ใจได้จานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับมีปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมปลาเนื้ออ่อนวันนี้ก็จะเป็นปลาแดงไซส์เล็กๆเจอแบบนี้ต้องทอดเท่านั้นนะครับทอดให้กรอบทั้งตัวแล้วก็โรยกระเทียมเจียวคลุกเกลือพริกไทยนิดหน่อยแค่นี้ก็อร่อยแล้วละครับมีส้มกับสตรอเบอรี่จัดจานมาให้ด้วยโอ้โหมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมากจานนี้สองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็จะมีต้มกะทิใส่บัวใส่ปลาทูก็ได้นะครับแต่ว่าของเราวันนี้เป็นปูเค็มนะครับอยากกินปูเค็มต้มกะทิไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะความเค็มก็จะมาจากปูนี่แหละครับก็จะมีกลิ่นและรสชาติเฉพาะตัวรสชาติโบราณโบราณครับเชื่อว่าหลายคนไม่เคยกินแน่นอนเป็นอาหารที่ทำกินตามบ้านไม่ค่อยมีใครทำขายครับถ้วยนี้แปดสิบบาทแล้วก็จะมีไก่รวนปลาร้าครับรวนมาแห้งๆใส่ปลาร้านิดเดียวจานละหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มีไข่เจียวโบราณเขาจะใส่หอมแดงแล้วก็ใส่พริกทอดมาแบบนุ่มๆนะครับกินกับข้าวร้อนๆก็อร่อยแล้วแล้วก็ปิดท้ายด้วยผัดกระเพราเนื้อหน่อไม้ดองฝีมือคุณแม่สมคิดต้องบอกว่ารสมือยังเฉียบขาดเหมือนเดิมครับจานนี้คืออร่อยเลยแกทำไวมากไม่ต้องชิมด้วยจานนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับก็เป็นร้านบ้านๆไม่ได้หรูหราไม่มีห้องแอร์นะครับนั่งกินข้าวกันใต้ถุนบ้านแบบนี้ระหว่างรออาหารก็มานั่งคุยนั่งเล่นกันได้นะครับหน้าบ้านก็มีเปลให้นั่งนอนรอใต้ต้นมะม่วงมีมะม่วงสดๆจากสวนให้กินแล้วก็ซื้อกลับบ้านกันด้วยกินเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวต่อก็ได้นะครับใครมาสิงห์บุรีอยากหาร้านอาหารบ้านๆมากันได้ที่ร้านบ้านบอยเปิดทุกวัน สิบโมงถึงสามทุ่มถ้าให้ดีโทรมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดเบอร์โทรไว้ให้วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ